สวัสดีครับกูอยู่เกม Roblox map Dead Rails Alpha นะครับ ผมท็อปช็อต Channel G G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตใหม่ ระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ นี่ New Content
Add new bond currency. It can be for a lot and can be used to buy items in the lobby. You can bring on your next run.
สรุปเลยคือ ระบบเงินธนบัตรเพิ่มเข้ามานะครับ เงินตัวนี้สามารถเอาไปซื้อไอเทมที่อยู่ในล็อบบี้ได้ เมื่อซื้อปุ๊บ เราสามารถเอาไอเทมนี้ไปลุยด่านได้ทันทีเลยครับ ลุยในด่านได้ทันทีนะ แล้วก็เพิ่มปืนใหม่มานะครับ ชื่อว่า
Navi Lever
and Bolt Action Rifle นะครับ มาไปดูกันเลยนะครับว่าเพิ่มมาไหม เป็นลักษณะยังไงอู้แต่ก่อนนะครับ พวกร้านค้าพวกนี้จะไม่มีไอเทมอะไรนะครับ อ๋อ นี่ไง ธนบัตรเพิ่มเข้ามานะครับ ธนบัตรตัวนี้ผมขอเรียกว่าเงินธนบัตรวันนะครับ ผมขอเรียกว่าวันนะ สมมติเรามีวันตัวนี้ใช่ไหมครับ เราก็สามารถเอาไปซื้อไอเทมได้ เช่น หมวกเหล็กราคาเจ็ดบอนส์เกราะที่ใส่หน้าอก <laughs> ขอเรียกว่าเกราะแล้วกันนะครับ ราคาสิบบอลนะครับ แล้วก็ถ่านหินสองบอลโอ้ไม่แพงนะ แล้วก็ระเบิดเพลิงสามบอลนะครับ นี่ประมาณนี้มีอะไรเพิ่มเข้ามาอีก แล้วก็ gunsmith นะครับโอ้ปืนสามารถเอาเงินบอลซื้อได้ทันทีเลยนะ โอ้แจมแจมนี่ปืนไรเฟิลนะครับ ราคาเท่าไหร่ห้าบอลลูกกระสุนสองบอลลูกซองสามบอลลูกกระสุนลูกซองสองบอลนะครับ แล้วก็ปืนไรเอ้ยไม่ใช่ ปืนพกที่ชื่อว่า
Leveler Armor
นี่ตัวนี้ครับ สีฟ้าเหรอ ตัวนี้ใช่ไหมที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย ราคาเท่าไหร่สามบอลนะครับ แล้วก็อันนี้สองบอลโอ้ ถือว่าแจ่มเลย โอเค อย่างนี้ผู้เล่นใหม่ เอ๊ะ ผู้เล่นใหม่เขาก็ยังไม่มีเงินบอลนี่ เงินบอลเท่าที่ผมอ่านดูนะครับ เขาบอกว่าต้องไปหาในแมปนะครับ เช่นไปปล้นมาหรือหาตามที่ซ่อนหรือขุมทรัพย์อะไรอันนี้ผมยังไม่รู้นะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปหาให้ดูนะ หรือไม่น้องๆ ใครที่หามาได้แล้ว มาบอกผมหน่อยนะครับ คอมเมนต์บอกหน่อย ผมจะได้ไปหาบ้างนะ เดี๋ยวมาดูด็อกเตอร์ก่อน ร้านขายยานะครับ นี่ผ้าพันแผลหนึ่งบอลโอ้ไม่แพงนะ อันนี้ถือว่าจำเป็นเลยนะครับ ของมันต้องมีเราสามารถใช้ผ้าพันแผลตัวนี้ฮิวตัวเองแล้วก็ชุบเพื่อนได้นะครับ ส่วนตัวนี้ผมยังไม่เคยลองนะ เท่าที่ถามชาวบ้านเข้ามานะครับ ก็คือเราสามารถฮิวตัวเองได้แค่นั้นนะ ส่วนจะชุบเพื่อนได้นั้น ผมยังไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่ได้ลองนะนี่แล้วต่อไปมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วครับ นี่แหละครับที่เพิ่มเข้ามาสรุปก็คือ General Store Gunsmith และก็ Doctor นะครับ ร้านขายยา และสุดท้ายระบบแบงค์นะครับ ก็คือถ้าใครอยาก จำลองการแบบไขตู้เซฟก็ให้มาลองเล่นตัวนี้ได้นะครับ เฮ้ย ขอลองไงเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยหนึ่งเฮ้ยเอ้ยอย่าอย่าแย่งกดดิเอ้ยเออแบบนี้ครับเนี่ยประมาณนี้นี่แหละลองมากดเล่นๆดูเอ้ยทำไมหมุนไม่ไปเฮ้ยดิวิดบอยเอออืมอ่านี่ครับสามอะไรประมาณนี้นะ อ่า นี่แหละครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดต่อไปผมก็จะมาแนะนำวิธีโซโล่ยังไงให้ผ่านครับปะไปกันเลย มาดูวิธีโซโล่หรือลุยเดี่ยวในฉบับของผมนะครับผมนี่จะไม่เน้นเก็บของนะจะเน้นทำเวลาเพื่อจบ map ให้เร็วที่สุดนะครับซึ่งผมใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณสี่สิบนาทีนะครับเริ่มแรกเลยนะครับ ไปที่ Trading Post จะเห็นทองอยู่ตรงบนพื้นนะครับจากนั้นให้ ลากทองไปวางที่โต๊ะนะครับเราจะได้เงินมาห้าสิบดอลลาร์ เมื่อได้เงินมาแล้ว ใช้เงินไปซื้อถ่านหินอย่างน้อยสักก้อนหนึ่งก็ยังดีนะครับแต่ ผมจะซื้อลูกกระสุนก่อนเพราะผมมีปืนแล้วนะ เมื่อซื้อปุ๊บก็ยัดใส่ไหครับจากนั้นก็เอาไหวางลูกกระสุนก่อนและก็กด E เก็บมาครับนี่แล้วก็สำรองปืนหน่อยซื้อลูกกระสุนปืนช็อตกันมาไว้นะครับเพราะว่าผมมีปืน Game Pass ทั้งสองแบบนะครับเมื่อซื้อเสร็จก็มาที่ถ่านหินนะครับซื้อสักก้อนหนึ่ง ซื้อได้แค่หนึ่งก้อนครับเพราะว่าตังค์เหลือแค่นี้ละมา เมื่ออุปกรณ์ พร้อมเราก็เดินทางได้นะครับอย่าลืมให้เอาถ่านหินยัดเข้าไปปองก่อนอย่าเพิ่งไปนั่งนะครับไม่งั้นมันจะ ขับไม่ไปนะครับมา เรียบร้อยและที่เพิ่มเข้ามาคือไอ้ข้างบนครับเมื่อเรากดค้าง เสียงรถไฟครับแต่เสียงรถไฟนั่นเองที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ คราวนี้มาดูจุดฟาร์มของผมนะครับจุดฟาร์มของผมจะไม่เน้นจอดนะครับเน้นไปอย่างเดียวจะฟาร์มเฉพาะจุดที่สำคัญนะครับเช่นจุดนี้ เมื่อเจอแก๊งคาวบอยเราก็ใช้ปืนไรเฟิลยิงไกลๆเอานะครับจากนั้นเมื่อเคลียร์เสร็จก็เก็บของที่จำเป็นแล้วก็เก็บ แก๊งคาวบอยมาด้วยครับเพื่อจะเอาไปขายเอาตังค์นะครับอุ้ยปืนได้มาเยอะแล้ว ข้อควรระวังเวลาฟาร์มเมื่อพระอาทิตย์ใกล้ตก ให้รีบโกยทันทีนะครับแบบนี้เห็นไหมผมจะ พยายามวิ่งเข้าหาจุดพักก่อนเพื่อความปลอดภัยนะเพราะว่าจุดพักรถหรือจุดเขาเรียกอะไร เหมือนจุดพักรถแหละตรงจุดนี้นะครับจะมีปืนกลคอยช่วยยิงป้องกัน แก๊งต่างๆนะครับที่จะมาโจมตีเราครับเช่นเมื่อถึงเวลากลางคืน ตัวที่ผมกลัวที่สุดก็คือไอ้นี่แหละดูดูโอ้โห มันเป็นตัวที่ตีเราหนักมากนะครับ น่าจะโดนสองทีเราตายได้นะ ดังนั้นเวลากลางคืนให้ระวังมนุษย์หมาป่าด้วยนะครับ เพราะว่าตีหนักมาก คราวนี้นะครับ เมื่อมาถึงกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบแปด ให้ใช้ปืนไรเฟิลยิงแบบนี้นะครับ ยิงไกลๆไว้ก่อน ยิงแก๊งคาวบอยให้ตายนะครับ เน้นตัวไอ้ตัวที่อยู่ข้างบนตรงป้อมปืนก่อน สอยให้ตายนะครับ จากนั้นก็เคลียร์ตัวด้านล่าง ค่อยๆไล่ไปนะครับนี่ เคลียร์ข้างบน ด้านล่าง ค่อยๆเดินเข้าไปนะครับ แล้วก็ไล่เคลียร์ทุกตัวนะครับ อย่าไปเข้าใกล้ระยะยิงของมันนะ ไม่งั้นเราจะตายได้นะครับ แล้วเมื่อถึงเวลากลางคืน ให้เราไปอยู่บนที่สูงครับ อย่าอยู่ตรงพื้นเด็ดขาด เพราะอยู่ที่สูง แก๊งมนุษย์หมาป่านี่ไอตัวนี้นะครับ แก๊งซอมบี้และแก๊งแวมไพร์ จะมาโจมตีเราไม่ได้นะครับ ไม่รู้เป็นบั๊กเกมหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ด้วย แต่ที่แน่ๆมันทำให้ผมเล่นผ่านด่านสุดท้ายได้ง่ายมากครับ โอ้ยเห็นไหม เมื่อเคลียร์ตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็มากด E ตรงนี้นะครับ กดเปิดสะพานนะครับ จะมีเวลานับถอยหลัง สี่ นาที นาทีที่สาม แก๊งซอมบี้รวมถึงแก๊งคาวบอยก็จะมาโจมตีเราตรงจุดนู้นนะครับ เมื่อผมสงสัยว่า เอ๊ะทำไมมันไม่มา เอ๊ะ เอาปืนกลเลงก่อน อืม อันนี้ผมจะไม่ใช้ปืนกลยิงนะครับ เดี๋ยวมันง่ายไป นี่ ผมจะใช้ปืนไรเฟิลยิงนะครับ แล้วก็ปืนเทพทูยิงดู ถ้าด่านสุดท้ายมันจะยิงเข้า damage นี่มันจะเข้ามากไหมอ่ะ เดี๋ยวคอยดูนะครับ เมื่อมันไม่มา เอามาแล้วเว้ย อุ้ย มาละ สงสัยยังบั๊กอยู่นะ เพราะแต่ก่อนนี่มันต้องมาละ อ่า มาแล้วครับ โอ้โห มาดีๆโลกไม่จำ ต้องขี่คอมา <laughs> เหลือ ยี่สิบวิ นี่คราวนี้ผมจะทดสอบโดยการใช้ปืน เกมพาร์ทยิงดูนะครับ ก็แรงอยู่นะ ไม่ได้แรงเวอร์มากเหมือนปืนไอ้ Sawed Off Shotgun นะครับ โอ้ เหลือเก้าวิแล้ว โอ้โห ซอมบี้ยังไม่มาอีก นี่แหละครับ อยู่ที่สูง เอ้ย อยู่ที่สูง มักจะได้เปรียบเสมอนะครับ ใครต้องการโซโล่และเอาเหรียญตาก่อน ก็เอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ